สวัสดีค่ะ พบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะเรียนกันวันที่ เก้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ วันนี้ครูบุ้มมีเกมมาให้นักเรียนลองเล่นดูนะคะ เป็นการฝึกสมองนะคะ ฝึกสมาธิของเรานะคะ การโดยการสังเกตนะคะ ทีนี้พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับเกมนี้นะคะ เด็กๆลองสังเกตดูว่าไอศกรีมอยู่ตรงไหนนะคะ ไอศกรีมนะคะ เดี๋ยวครูปุ้มจะจับเวลา สามสิบ วินาทีนะคะ ให้เด็กๆลองหาดูว่าไอศกรีมเนี่ยมันซ่อนอยู่ตรงไหนในแผ่นนี้นะคะ ระหว่างซูชิทั้งหลายทั้งแหล่นะคะ พร้อมแล้วเริ่ม หาดูให้ดีนะ กำลังจับเวลาอยู่นะคะลูกลองหาดูดีๆนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ใกล้หมดเวลาแล้วนะคะลูก หมดเวลาแล้วนักเรียนเจอไหมคะลูกว่าอยู่ตรงไหน ไอศกรีมมันซ่อนอยู่ตรงไหนคะ ถูกต้องค่ะ มันซ่อนอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะนี่แหละนะคะ มันก็มีรูปร่างแล้วก็สีนะคะ คล้ายๆกับซูชิเลยนะคะอ่ะมีอีกข้อหนึ่ง ข้อนี้นะคะจะเป็นการ หาว่า เอ๊ะ ใครจะถูกกินก่อนนะคะ ก็คือ มันมีเรืออับปางอยู่ลำหนึ่งนะคะ ก็จะมีกลุ่มเพื่อนๆเนี่ยเขามาเที่ยวกันนะคะ ทีนี้สองคนเนี่ยเขาก็พลัดตกลงมาจากเรืออับปางนั้นนะคะ ลงมากลางทะเลเลยนะคะ ก็ได้อุปกรณ์ช่วยชีวิตมาแค่แบบนี้นะคะ A ก็ได้แค่ไม้พายกับ ไม้เก่าๆนะคะ แพเก่าๆนะคะ B ได้แค่ห่วงยางเล็กๆนะคะลูก ทีเนี้ยแล้วก็มีเจ้าฉลามตัวหนึ่งผู้หิวโหยนะคะ ครูปุ้มอยากจะถามว่านักเรียนคิดว่าใครจะเป็นคนโดนฉลามกินก่อนนะคะ คือตายก่อนนั่นเองนะคะ ทีเนี้ยเดี๋ยวนักเรียนลองสังเกตดูนะคะ ครูปุ้มจะจับเวลานะ พร้อมแล้วนะ เริ่มเลย คำถามก็คือใครจะตายก่อน จับเวลาแล้วนะคะ ลองสังเกตดูซิ เอ๊ะ สองคนนี้ใครจะตายก่อนนะคะ ใครจะตายก่อนกัน ใครจะโดนฉลามกินก่อน ฉลามกำลังหิวมากๆเลยนะคะ จับเวลาอยู่นะลูกนะ หมดเวลาแล้วนะคะเด็กๆคนไหนจะตายก่อนกันคะ A หรือ B คะ ข้อนี้นะคะตอบว่า B อ่ะขอโทษค่ะ A นะคะ A นะคะ A เห็นไหมคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตรงเสื้อของ A เนี่ยเขามีเลือดนะคะมีรอยเลือดอยู่ นะคะสัญชาตญาณของสัตว์ของฉลามเนาะเขาก็ต้องได้กลิ่นนะคะได้กลิ่นเลือดนะคะเพราะฉะนั้น A จะต้องเป็นคนที่ตายก่อน เห็นไหมคะง่ายๆเลย ลองฝึกการสังเกตนะลูกนะ สำหรับวันนี้นะคะเรายังใช้หนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะเล่มนี้อยู่นะคะลูกเราจะใช้เล่มนี้ตลอดทั้งเทอมเลยนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนห้ามห้ามทำหายทำขาดนะลูกนะ รักษาไว้ให้ดีเลยนะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันชำรุดเสียหายตรงไหนนักเรียนก็ ซ่อมแซมได้เลยนะคะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามอยู่นะคะเรื่องการบวกและการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งและผลลัพธ์ไม่เกิน หนึ่งพัน นะคะ สำหรับหัวข้อที่เรายังเรียนในวันนี้ก็คือโจทย์ปัญหาการบวกเรายังอยู่เรื่องของการ การบวกอยู่นะคะโจทย์ปัญหาการบวกอยู่ นะคะมันจะมีสถานการณ์ที่ว่านักเรียนจะต้องเจอคำว่ามากกว่าหรือว่าน้อยกว่าอยู่ในโจทย์นั้นนะคะ เดี๋ยววันนี้เราลองมาวิเคราะห์พร้อมกันว่าเอ๊ะเราควรใช้วิธีอะไรแล้วก็ เราเราควรวิเคราะห์ยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย เริ่มจากตัวอย่างนะคะลุงมั่นขายต้นมะม่วงได้สองร้อยสี่สิบห้าต้นขายต้นมะนาวได้มากกว่าต้นมะม่วงหนึ่งร้อยยี่สิบสามต้นนะคะลุงมั่นขายต้นมะนาวได้กี่ต้น เด็กๆดูโจทย์ใหม่นะคะลุงมั่นขายต้นมะม่วงได้สองร้อยสี่สิบห้าต้นขายต้นมะนาวได้มากกว่าต้นมะม่วงหนึ่งร้อยยี่สิบสามต้นนะคะลุงมั่นขายต้นมะนาวได้กี่ต้น อ่าเรามาเริ่มวิเคราะห์โจทย์กันเลย โจทย์ถามว่าอะไรลูกข้อนี้โจทย์ถามว่าอะไรคะ โจทย์ถามว่าลุงมั่นขายต้นมะนาวได้กี่ต้นนะคะและโจทย์บอกอะไรบ้างคะ โจทย์บอกว่าลุงมั่นขายต้นมะม่วงได้สองร้อยสี่สิบห้าต้น และขายต้นมะนาวได้มากกว่าต้นมะม่วงหนึ่งร้อยยี่สิบสามต้นนั่นเองนะคะ คำถามที่สามนะคะถามว่าลุงมั่นขายต้นอะไรได้มากกว่าคะ ถูกต้องค่ะลุงมั่นขายต้นมะนาวได้มากกว่านะคะข้อสี่เลยข้อสี่ถามว่าถ้าขายต้นมะนาวได้จำนวนเท่ากับต้นมะม่วงจะขายได้จำนวนเท่าไหร่คะลูก จะขายได้สองร้อยสี่สิบห้าต้นนะคะเพราะว่าถ้าเขาถามว่าถ้าขายได้เท่ากันนะคะอ่ะข้อห้าถามว่าขายต้นมะนาวได้มากกว่าต้นมะม่วงเท่าไหร่คะ ขายต้นมะนาวได้มากกว่าต้นมะม่วงหนึ่งร้อยยี่สิบสามต้นนั่นเองนะคะ นี่คือการวิเคราะห์โจทย์นะคะลูก ทีนี้มาดูการวางแผนนะคะ อ่าเราขายต้นมะม่วงได้เท่านี้นะคะ ต้นมะนาวได้เท่านี้ กับอีกเท่านี้ เออนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าเราจะใช้วิธีอะไรนะคะลูก หาคำตอบได้อย่างไรคะ หาคำตอบก็คือใช้การบวกนะคะ หรือว่า สองร้อยสี่สิบห้า บวก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ที่ได้ก็คือ สองร้อยสี่สิบห้า บวก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ข้อเจ็ดถามว่าลุงม่านขายต้นมะนาวได้กี่ต้นคะ ขายต้นมะนาวได้ สามร้อยหกสิบแปด ต้นนะคะ เพราะว่าเอา สองร้อยสี่สิบห้า บวก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างดังนี้เลยนะคะ ก็คือ สองร้อยสี่สิบห้า บวก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เท่ากับ สามร้อยหกสิบแปด นะคะลูก สำหรับการวิเคราะห์ข้อที่แปดนะคะ ถามว่า สามร้อยหกสิบแปด เนี่ยเป็นคำตอบที่ที่ได้เนี่ยสมเหตุสมผลหรือไม่นะคะ เพราะว่าเพราะเหตุใดนะคะ นักเรียนว่า สามร้อยหกสิบแปด ที่เราได้คำตอบมาสมเหตุสมผลหรือไม่คะ สมเหตุสมผลนะคะ สมเหตุสมผลเพราะว่า สองร้อยสี่สิบห้า เนี่ยใกล้เคียงกับ สองร้อยห้าสิบ นะคะ และ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เนี่ยใกล้เคียงกับ หนึ่งร้อย นะคะ และ สองร้อยห้าสิบ บวก หนึ่งร้อย เนี่ยมันได้เท่ากับ สามร้อยห้าสิบ ซึ่งใกล้เคียงกับคำตอบนะคะ ดังนั้นเนี่ย สามร้อยหกสิบแปด จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ ทีนี้เราสรุปคำตอบได้ดังนี้เลยนะคะ จากโจทย์ที่ว่าลุงมั่นขายต้นมะม่วงได้ สองร้อยสี่สิบห้า ต้น ขายต้นมะนาวได้มากกว่าต้นมะม่วง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ต้น ลุงมั่นขายต้นมะนาวได้กี่ต้นนะคะ เราสามารถสรุปคำตอบได้ดังนี้เลยก็คือ ลุงมั่นขายต้นมะนาวได้ สามร้อยหกสิบแปด ต้นค่ะ ยกตัวอย่างข้อที่สองนะคะ ถัดมาร้านผลไม้ขายแอปเปิลได้ สองร้อยยี่สิบแปด ลัง ถ้าขายแอปเปิลได้น้อยกว่าส้มสีทอง นักเรียนจะสังเกตเห็นคำว่าน้อยกว่าใช่ไหมคะ นักเรียนเจอแล้วใช่ไหมคะคำว่าน้อยกว่าแบบนี้นะคะ โจทย์ปัญหาสมัยนี้จะมีคำแบบนี้เยอะเลยนะคะอ่าเรามาวิเคราะห์กันต่อนะคะ ถ้าขายแอปเปิลได้น้อยกว่าส้มสีทอง หนึ่งร้อยสามสิบหก ลัง ร้านผลไม้จะขายส้มสีทองได้กี่ลัง เอาใหม่นะคะ ร้านผลไม้ขายแอปเปิลได้ สองร้อยยี่สิบแปด ลัง ถ้าขายแอปเปิลได้น้อยกว่าส้มสีทอง หนึ่งร้อยสามสิบหก ลัง ร้านผลไม้จะขายส้มสีทองได้กี่ลัง เรามาวิเคราะห์โจทย์ได้เลยนะคะ เริ่มจากข้อแรกเลยนะคะ โจทย์ถามอะไรคะลูกข้อนี้ ข้อนี้นะคะ โจทย์ถามว่าร้านผลไม้จะขายส้มสีทองได้กี่ลังนะคะ โจทย์บอกอะไรนักเรียนบ้างคะ โจทย์บอกนักเรียนว่าร้านผลไม้ขายแอปเปิลได้สองร้อยยี่สิบแปดลัง ถ้าขายแอปเปิลได้น้อยกว่าส้มสีทองหนึ่งร้อยสามสิบหกลัง อันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะ เรามาดูต่อกันข้อสามเลยนะคะ ข้อสามถามว่าขายอะไรได้น้อยกว่ากัน นักเรียนดูโจทย์ดีๆนะ ร้านผลไม้ขายแอปเปิลได้สองร้อยยี่สิบแปดลัง ถ้าขายแอปเปิลได้น้อยกว่าส้มสีทองหนึ่งร้อยสามสิบหกลัง ร้านผลไม้จะขายส้มสีทองได้กี่ลังนะคะ ถามว่าขายอะไรได้น้อยกว่ากันคะ ถูกต้องเลยนะคะ ขายแอปเปิลได้น้อยกว่านะคะอ่ะข้อสี่ต่อเลย ถ้าขายแอปขายแอปเปิลได้กี่ลังคะ ขายแอปเปิลได้สองร้อยยี่สิบแปดลังนะคะ ได้สองร้อยยี่สิบแปดลัง แต่ทีนี้ข้อห้าถามว่าขายส้มสีทองได้มากกว่าหรือน้อยกว่าสองร้อยยี่สิบแปดคะ ดูตรงนี้นะคะ ลูกดูตรงนี้นะ เขาบอกว่าถ้าขายแอปเปิลได้น้อยกว่าส้มสีทองหนึ่งร้อยสามสิบหกลัง ร้านผลไม้จะขายส้มสีทองได้กี่ลัง นะคะ จากโจทย์ที่วิเคราะห์มาเมื่อสักครู่นี้ คือตอนแรกเนี่ยได้ส้มสีทองเท่าไหร่ไม่รู้แล้วก็เพิ่มไปอีกหนึ่งร้อยสามสิบหกลัง แสดงว่าเราจะต้องขายส้มสีทองได้มากกว่าหรือน้อยกว่าสองร้อยยี่สิบแปดคะ ถูกต้องนะคะลูกต้องขายได้มากกว่านะคะ เก่งจังเลย ทีนี้ขั้นวางแผนนะคะ ลูกดูการวางแผนนะคะ ขายแอปเปิลได้เท่านี้นะคะสองร้อยสิบแปดลังนะคะส้มสีทอง ได้กี่ลังก็ไม่รู้นะคะแต่ว่า ได้อีกหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบหกลังนะคะเกินไปอีกนะคะ ทีนี้จะหาคำตอบได้ยังไงคะลูก ถูกต้องค่ะเราจะใช้การบวกนะคะก็คือสองร้อยยี่สิบแปดบวกหนึ่งร้อยสามสิบหกนั่นเองเพราะฉะนั้นเขียนประโยคสัญลักษณ์ดังนี้เลยนะคะสองร้อยยี่สิบแปดบวกหนึ่งร้อยสามสิบหกเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ คำตอบนะคะเป็นเท่าไหร่คะ บวกกันแล้วได้เท่าไหร่คะลูก ได้สามร้อยหกสิบสี่ลังนะคะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือสองร้อยยี่สิบแปดบวกหนึ่งร้อยสามสิบหกเท่ากับสามร้อยหกสิบสี่นะคะ ทีนี้ถามว่าสามร้อยหกสิบสี่เนี่ยเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลหรือไม่เพราะเหตุใดคะลูก อ่าสมเหตุสมผลนะคะเพราะว่าหนึ่งร้อยสามสิบหกเนี่ยใกล้เคียงกับหนึ่งร้อยนะคะและสองร้อยยี่สิบแปดเนี่ยบวกหนึ่งร้อยแล้วเนี่ยได้เท่ากับสามร้อยยี่สิบแปดนะคะดังนั้นสามร้อยหกสิบสี่นะคะเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ เรามาสรุปคำตอบนะคะ สรุปคำตอบจากโจทย์ที่ว่าร้านผลไม้ขายแอปเปิลได้ สองร้อยยี่สิบแปด ลัง ถ้าขายแอปเปิลได้น้อยกว่าส้มสีทอง หนึ่งร้อยสามสิบหก ลัง ร้านผลไม้จะขายส้มสีทองได้กี่ลังนะคะ เราสามารถสรุปคำตอบได้ดังนี้เลยก็คือ ร้านผลไม้นะคะจะขายส้มสีทองได้ สามร้อยหกสิบสี่ ลังนั่นเองค่ะ อ่าวันนี้นะคะครูปุ้มขอฝากการบ้านหน้า สี่สิบเจ็ด นะคะ นักเรียนทำแค่ข้อหนึ่งใหญ่นะคะ ที่มีอยู่สองข้อย่อยคือเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะ การบ้านจะอยู่หน้า สี่สิบเจ็ด นะคะ ข้อหนึ่งใหญ่ข้อเดียวนะคะ แต่ว่ามีสองข้อย่อยนะ นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็หาคำตอบพร้อมเขียน คำตอบให้ชัดเจนแล้วก็ถูกต้องด้วยนะคะ ตอบเป็นเลขอะไรคะ เวลาตอบนักเรียนตอบเป็นเลขไทยนะคะลูกนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่นักเรียนตั้งใจเรียนตั้งใจฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ